สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาพูดคุยกันเกี่ยวกับชื่อ iOS เวอร์ชันใหม่ มันมีรายงานข่าวลือบอกว่า iOS เวอร์ชันใหม่เนี่ยจะใช้ชื่อว่า iOS ยี่สิบหก แทนที่จะเป็น iOS สิบเก้า เป็นเพราะอะไรเดี๋ยวมาพูดคุยกันครับ รายงานนี้นะครับเริ่มมาจากมาร์คเกอร์แมนของ Bloomberg เขาได้โพสต์นะเล่าเรื่องราวครับบอกว่า iOS เวอร์ชันใหม่ปีนี้จะใช้ชื่อว่า iOS ยี่สิบหก แทนที่จะเป็น iOS สิบเก้า โดยเป็นการเปลี่ยนรูปแบบของตัวเลขใหม่ ปกติในอดีตที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ iOS เวอร์ชันแรกเวอร์ชันแรกเนี่ยเขาจะเรียกว่าเป็น iPhone OS นะครับตั้งแต่แรกมาจนถึง สิบแปด เนี่ย Apple จะเรียงเลขตลอด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มาจนถึง iOS สิบแปด เวอร์ชันที่เปิดตัวเมื่อปีที่แล้วก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ในปี สองพันยี่สิบห้า เนี่ยจะมีการเปลี่ยนเลขท้ายใหม่ก็คือเป็นเลข ยี่สิบหก หลายคนเนี่ยอาจสงสัยว่าเออปีนี้เป็นปี สองพันยี่สิบห้า แล้วทำไมถึงใช้ ยี่สิบหก เพราะว่า iOS ในแต่ละปีนะครับ Apple จะเปิดตัวในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ที่มักจะเกิดขึ้นในกลางปี และปล่อยอัปเดตให้ผู้ใช้ได้ใช้งานในช่วงปลายปี และยาวไปจนถึงอีกปี ดังนั้นเนี่ยผู้ใช้เนี่ยจะได้ใช้ iOS เวอร์ชันที่แบบเต็มที่เวอร์ชันที่สมบูรณ์เนี่ยก็คือในปีถัดไป ถ้า iOS เปิดตัวในเวอร์ชันปี สองพันยี่สิบห้า นี้ แสดงว่าผู้ใช้เนี่ยจะได้ใช้แบบจริงจังนะครับแบบเต็มรูปแบบก็คือในปี สองพันยี่สิบหก มันก็เลยเป็นที่มาของ iOS ยี่สิบหก นั่นเอง ถามว่า ยี่สิบหก เนี่ยทำมาเพื่ออะไรมันก็มีหลายสื่อนะครับที่คาดการณ์เรื่องนี้ บางรายก็บอกว่าเป็นการเซตมาตรฐานใหม่ เพราะว่าณปัจจุบันเนี่ย iOS รวมถึง macOS iPadOS watchOS tvOS visionOS เนี่ยตัวเลขจะไม่เหมือนกันนะฮะก็คือจะมีการเปลี่ยนเลขท้ายใหม่ให้เหมือนกันทั้งหมด ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าปีนี้นะครับถ้า Apple ยังใช้รูปแบบของตัวเลขที่เป็นเวอร์ชันเหมือนเดิมเนี่ยปีนี้มันก็จะประกอบไปด้วย iOS สิบเก้า iPadOS สิบเก้า macOS สิบหก tvOS สิบเก้า watchOS สิบสอง และ visionOS สาม ซึ่งตัวเลขเนี่ยไม่เหมือนกันเลย อาจจะทำให้ผู้ใช้สับสนนะครับ และการใช้เลข ยี่สิบหก หรือว่าเลขปีมาต่อท้ายเนี่ยก็จะเป็นการเซตให้ทุกอย่างเนี่ยเหมือนกัน อันนี้คือข้อแรกนะครับ ข้อที่ สอง ก็คือมันมีรายงานข่าวลือนะครับบอกว่า iOS ยี่สิบหก ปีนี้จะมีการปรับดีไซน์ใหม่ จะใช้ดีไซน์แบบกระจก ก็คือมีให้ให้มีความสอดคล้องกับตัว Vision OS มากขึ้น และนอกจากตัว iOS และ Vision OS แล้วเนี่ยดีไซน์แบบนี้ก็จะถูกนำไปใช้ใน โอ เอส อื่นๆด้วยนะครับ อย่างเช่นตัว iPadOS macOS watchOS รวมถึง tvOS ดังนั้นการใช้ชื่อเหมือนกันเนี่ยก็จะมีความแบบมีความเหมือนกันทั้งหมดไม่ได้แบบแยกแตกต่างกัน อันนี้ก็คือเป็นรายงานข่าวลือที่เผยออกมานะฮะและล่าสุดเนี่ยมันก็มีอีกหนึ่งข้อมูลนะครับที่ออกมายืนยันแล้วว่ามีโอกาสสูงมากที่ โอ เอส ปีนี้จะใช้เลข ยี่สิบหก ต่อท้าย เพราะว่าคนที่ชื่อว่า Marko Zivkovic นะครับคนนี้เขาเป็น Developer เขาได้พบข้อมูลในชุดคำสั่งของ macOS นะครับหนึ่งสิ่งที่ระบุได้นะมันมีคำว่า macOS สิบหก แล้วก็ macOS ยี่สิบหก แต่ว่าคำว่า macOS ยี่สิบหก เนี่ยมีเยอะมากครับ มีมากกว่าตัว macOS สิบหก ดังนั้นเนี่ยก็การันตีได้ว่า ยี่สิบหก เนี่ยจะถูกนำมาใช้ใน โอ เอส ของปีนี้นะครับ ถามว่าตัวนี้มันมีผลอย่างไรกับเราบ้าง ข้อแรกก็คืออย่างที่บอกครับ มันเป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งหมด เราจะไม่ต้องจำนะครับว่าตอนนี้ Vision OS คือเวอร์ชันอะไร macOS คือเวอร์ชันอะไร อย่างที่สองก็คือพอเลขมัน run อย่างเงี้ยเราจะรู้แล้วว่า OS ปีนั้นเนี่ย OS ที่เปิดตัวตอนนั้นเนี่ยมันคือของปีไหน มันก็จะสามารถย้อนกลับได้ ก็จะเป็นการเซตมาตรฐานใหม่นั่นเอง ถามว่าชื่อ OS ตัวเนี้ยมันมีผลต่อชื่ออุปกรณ์ไหมณตอนนี้ยังไม่มีข้อมูลยืนยันนะครับ อย่างเช่นตัวถ้าเราย้อนกลับไปตอนที่ Apple เปิดตัว iPhone แปด และ iPhone แปด Plus ก็ปีนั้นเนี่ยจะมีตัว iPhone เท็น เปิดตัวด้วย อันนี้ไม่ว่ากันเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันเป็นรุ่นครบรอบ สิบ ปีของ iPhone แต่ในปีต่อมาเนี่ย Apple ไม่ได้ใช้ชื่อคำว่า iPhone เก้า นะครับ ปีต่อมาเนี่ยก็เป็นตัว iPhone เท็น เอส เท็น อาร์ เท็น เอส Max ก็เหมือนประมาณว่า Apple เนี่ยอาจจะไม่ค่อยถูกโฉลกกับเลข เก้า แต่ว่าเลขเก้าเนี่ยก็ถูกใช้นะครับตอน iOS เก้า แต่ในเรื่องของตัวผลิตภัณฑ์อย่าง iPhone เนี่ยไม่ถูกนำมาใช้ แต่ iPad ก็ถูกใช้นะในใน iPad เก้า อย่างเงี้ยก็ไม่แน่ใจว่าสรุปแล้วเนี่ยเลข เก้า จะมีผลหรือเปล่า แต่ผมคิดว่าไม่น่าใช่ มันน่าจะเป็นเรื่องของความเหมาะสมของข้อมูลซะมากกว่านะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาพูดสรุปคร่าวๆเรื่องของข่าวลือของ iOS ยี่สิบหก ละกันเนี่ยผมจะพูด สิบเก้า อีกแล้ว จริงๆข่าวลือมีเยอะมากครับ เดี๋ยวไว้คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำสรุปทั้งหมดเลย เอาเท่าที่ทราบข้อมูลนะ ณตอนนี้มันมีรายงานบอกว่าตัว iOS ยี่สิบหก เวอร์ชันใหม่ตัวนี้จะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดนะครับ จะใช้ดีไซน์แบบ Solarium ก็คือมีความเป็นกระจกมากขึ้น ถ้าใครนึกภาพไม่ออกเนี่ยลักษณะหน้าจอเนี่ยจะคล้ายๆกับตัวของ Vision OS ที่เป็นแบบโปร่งแสงดีไซน์สวยงามนะครับ อย่างที่สองก็จะมีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆเข้ามาครับเยอะแยะมากมายเลยที่คนอาจจะชอบนิดนึงก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ Intelligent อันนี้อันนี้ยังไม่เป็นชื่อทางการนะครับก็คือจะใช้ เอ ไอ ในการเรียนรู้พฤติกรรมการใช้แบตเตอรี่ของเรา แล้วก็จัดการตัวแบตเตอรี่เนี่ยให้เหมาะสมให้ใช้งานต่อเนื่องได้ได้นานขึ้นบน iPhone เพราะว่าปลายปีนี้มันมีรายงานข่าวลือบอกว่า Apple อาจเปิดตัว iPhone สิบเจ็ด Air ที่ตัวเครื่องเนี่ยบางแล้วก็แบตเตอรี่บางด้วย ดังนั้นตัวแบตเตอรี่ Intelligent ตรงนี้อาจจะมาช่วยตัวนี้ให้มันดีขึ้น ส่วนอื่นเนี่ยก็มีอีกเยอะแยะมากมายครับ เดี๋ยวผมจะสรุปคลิปหน้าแล้วกันคลิปนี้ก็มาพูดคุยกันเกี่ยวกับตัว iOS ยี่สิบหก ชอบชื่อนี้หรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์กันดูนะครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานiMoDด้วย คลิปนี้ผมเดนมดขอลาไปก่อน แล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ